เอามันเพิ่งออกเนี่ยออกจากการแข่งขันหรือว่า ออกจากการแข่งขันที่ยังคงดำเนินอยู่ คุณแน่ใจหรือไม่ กดไปแล้ว F4 ส่งไปนะ
แน่ใจ
นั่นแหละ
พี่จ๋าน้ำจะแตก ไม่ให้แตก ไม่ไหวแล้ว
ไอ้น้องเล่นด้วยอ่ะ
รู้แล้วก็รีบๆจบให้น้องสิ
น้องรอได้ไหมอ่ะ
มันจบตั้งแต่จับนีออนแล้วเว้ย
ได้ครับพี่
มันโอ้โหตดโอ้โหเห็นมีดปะ
จะมีฟันเหรอเอาดีมาดิ รอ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 
ดิ้ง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 
ไม่รอรอรอ ไว้ก่อนเลยเฮีย ขับด่วน
พี่จ๋าน้ำจะแตกไม่ให้แตก ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยใครมันไม่แบนเนี่ยช่องเขามีสามจะพอใจกัน
ดูอะไรเนี่ยดูอะไรเนี่ย
โตติ๊กตอกครับพี่
<laughs>
ป้าเสียงเดียว
เออ
มาน้องเข้าเกม
มาเล่นมาเล่นมาเล่นมา
โอเคครับพี่
พี่จ๋าไหนพูดพี่จ๋าไหมเร็ว
พี่จ๋า
ไม่ใช่ มันไม่ได้พูดอย่างนี้
ไหนมันพูดไงพี่โชว์ดิพี่โชว์ดิพี่โชว์ดิ
พี่จ๋า
พี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว น้ำจะแตก
พี่จ๋า พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อะไร
พี่จ๋าไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
ไม่
จะแตกแล้ว
ไม่
พี่จ๋า
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่ให้แตก
น้องมาแล้วใช่ไหมคนนี้เนี่ย
ใช่พี่
ยี่น้องกูอยู่แรงโก อ๋อไม่ใช่ที่บอลมาสามเดี๋ยวกูดูผิดคนสอนเลย
พี่จ๋าน้ำจะแตก
น้อง
ไม่ให้แตก
น้องสนใจแบบไปเล่นแรงกับพี่เปล่าพี่เห็นแบบว่าการ skill ของน้องแล้วแม่งเฟี้ยวจัดอะ
ได้พี่
ฮะ
ไม่ได้พี่
ได้พี่
อ๋อได้
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณาและเล่นได้
ไม่ให้แตก
แล้วแบบว่า
จ๋า
ไว้สำเนียงก็ไม่สำเนียงไม่
หยุดดี
พี่
หายเลยเราไม่หาย
ไม่จมไม่จม
เฮ้ยกลับมาก่อน
พี่ชื่อ แล้วพี่ชื่ออะไรกันนะพี่
ชื่อจ๋าเวลาเรียกให้เรียกพี่จ๋า
เหรอ
อยากเล่นพี่ชื่อฟุกพี่ชื่อ ฟุก
โอเคพี่
โอเคพี่จ๋าสิ
โอเคพี่จ๋า
<laughs> ไม่แม่ง
ไม่มันจมอ่ะ
กูจะรั่วเออไม่มันจบ
น้องบอกไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
ทำไมฝั่งนั้นมันไม่เลือกอ่ะพี่ ทำไมฝั่งนั้นมันไม่เลือกอ่ะ
ฮะ มัน
อายุเท่าไหร่
มันเออ
มันอาจจะรอน้องพี่จ๋าอยู่
เอออายุเท่าไหร่เนี่ย น้องบังเดเย็นตาโฟ บังเด บัง
อ๋อว่าไงพี่
อายุเท่าไหร่บัง